สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มาเตรียมปลาทูน่า ทำอะไรเอ่ย แล้วก็เตรียมเครื่องปรุง จะทำอะไรเอ่ยวันนี้ มาเตรียมโชยุ ใส่หม้อ เตรียมโชยุ 3 ช้อน แล้วก็มาเตรียมมิรินอีก 3 ช้อน อันนี้จะทำเครื่องปรุงแบบ 1-1-1 นะ ง่ายๆ เลย 1-1-1 แล้วก็สาเกอีก 3 ช้อน มิรินนี่ใครไม่มีก็ใส่เป็นน้ำตาลก็ได้อยู่ น้ำเชื่อมอะไรก็น่าจะได้อยู่เหมือนกัน ก็มาตั้งไฟ โชยุนี่ก็ไม่มีก็ซีอิ๊วขาวก็น่าจะได้อยู่นะ แล้วก็ลดประมาณน้ำตาลลงอะไรเงี้ย ก็ได้อยู่ ก็เอาทูน่ามาซับน้ำ อันนี้เป็นกระดาษสำหรับทำอาหาร เอามาซับน้ำ อันนี้เดือดประมาณ 2-3 นาทีก็ปิดไฟได้ ก็มาเตรียมทูน่า เอาทูน่าฝั่งที่บาง ฝั่งที่บางกว่าไว้ฝั่งตัวเอง ถ้าไม่มีฝั่งไหนบางก็วางธรรมดาเลย แล้วก็เอาปลายมีดอะขึ้น ปลายมีดขึ้น แล้วก็ค่อยๆ ลูด ทีเดียวนะ ค่อยๆ ลูด ลูดไปฝั่งตัวเองอะ เอาปลายมีดขึ้น แล้วก็ลูดไปฝั่งตัวเอง รอบเดียวเลย หั่นแบบรอบเดียว ปื๊ดเดียว แล้วก็ให้มันสุด อันนี้มีดต้องคมนะ มีดไม่คมหั่นออกมาไม่สวยนะ ห้ามหั่นแบบไก่แบบหมูแบบหั่นแบบหยึกๆ หยึกๆ อย่างเงี้ย ไม่ได้ ต้องหั่นแบบปื๊ดเดียว มันจะหั่นออกมาแล้วก็สวย ถ้าหั่นหยึกๆ เนื้อมันจะเละนะ ต้องค่อยๆ ใจเย็นๆ ค่อยๆ หั่น หั่นเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย ตึง สวยงามไหม สวยงามไหม ก็มาดูน้ำดอง ปล่อย น้ำดองต้องให้เย็นเลยนะ ถ้ามันยังร้อนๆ อุ่นๆ นี่ไม่ได้นะ เดี๋ยวปลาสุก ต้องรอให้เย็น ใส่มิรินแล้วน้ำดองมันจะดูแบบเงาเงา สวยงาม จะออกเค็มๆหวานๆ ใครชอบหวานก็ใส่มิรินเพิ่มได้ ให้ออกหวานหน่อยก็ได้อยู่ อันนี้ก็จะมาเตรียมภาชนะ ภาชนะก็แนะนำให้เป็นภาชนะแบบเรียบๆนะ เวลาใส่น้ำดองไปมันจะได้ทั่วถึง ก็ปลาใส่ภาชนะ พยายามให้มันไม่ซ้อนกัน วางแบบเรียบๆให้มันไม่ซ้อนกัน ข้างหลังรกมากเลย อ่ะ วางเรียบๆ ไม่ต้องให้ ถ้าซ้อนกันแล้วเดี๋ยวไอ้นี่น้ำดองมันซึมซับไม่เท่ากัน วางให้มันเรียบๆไป เรียงเมื่อไหร่จะเสร็จ เรียงไปก่อน อันนี้ล้างมือแล้วนะ ล้างมือก่อนทำแล้วนะ อย่าว่ากันนะ แล้วก็คือสี่ห้าชิ้นก็คือ เอาเข้าไปไม่ได้ก็ซ้อนไป ช่วยไม่ได้ แล้วมากลับด้านกัน แล้วก็ได้ประมาณนี้ สวยงามไหมคะ ปลาทูน่าดอง ปลาทูน่าดอง แล้วก็มาเตรียม อันนี้งาขาว งาขาว รอน้ำดองเย็นเสร็จแล้วก็เอาน้ำดองมาใส่ ใส่ ใส่ อันนี้ก็คือเตรียมน้ำดองได้พอดีเป๊ะ สวยงาม ออกมาได้พอดีเป๊ะสวยงามมาก ก็ใส่งาขาว อันนี้เป็นงาขาวที่คั่วมาแล้ว เป็นอิริโกมะ ก็คืองาขาวคั่ว ใส่ตามชอบเลย ใส่ไปเลยตามชอบ ได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น พักไว้ก่อนประมาณ 2-3 ชั่วโมง ประมาณ ถ้ารีบก็ครึ่งชั่วโมงก็น่าจะกินได้ละ อันนี้ใบโอบะ เอาไปล้าง แล้วก็มาเช็ดให้แห้ง ก็มาหั่น หั่นตรงก้านออก ว่าตรงก้านมันจะแข็งก็จะไม่กิน ก็จะเอาแค่ตรงใบ ก็เอาชามมา เตรียมข้าวจ้า ใครไม่ชอบโอบะก็เปลี่ยนไปเป็นสาหร่าย สาหร่ายเกาหลี สาหร่ายธรรมดาอะไรเงี้ย ได้ ดองเสร็จแล้วได้เป็นประมาณนี้ น่ากินไหมจ๊ะ มาเตรียมจัดจาน เอาโอบะใส่ เอาโอบะใส่ลงไป โอบะ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรเอ่ย ก็เอาปลาทูน่าที่เราดองเอาไว้ ลงไปในชามเรียงให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ทำเหมือนกันเลยสองชาม เรียงให้ ไม่รู้ต้องเรียงยังไง เรียงยังไง เรียงให้มันกลมๆ อย่างนี้แล้วกันเนาะ เรียง ใครมีต้นหอมอะไรอย่างงี้ก็ใส่ได้นะ ต้นหอม คนไทยน่าจะชอบแบบใส่พริกอะไรอย่างงี้ไหม น้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรเงี้ย ก็น่าจะอร่อยเหมือนกัน ก็โรยเอาน้ำดองราดลงไปในข้าวนิดนึง ก็เสร็จแล้วจ้า น่ากินไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ